กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม วันนี้จะเป็นเมนูกะเพราหมูสับ 1.7 กิโลเนาะพ่อแม่พี่น้อง ยังไม่รวมพงรวมไข่นะ ไข่ผักเผือกนี่ก็น่าจะประมาณ 1.8 ได้มั้งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เอาง่ายๆก็เกือบ2โลเนาะสลัดอยู่ด้านหลังนะครับผม ลุยกันเลยดีกว่าเนาะวันนี้โหเต็มถาดบึ้มๆเลย เนาะ จำไม่ได้แล้วไม่รู้ว่าใครขอมานานมากแล้วกับหมูสับเนี่ย โอ้เมนูคนขอมาเยอะนะพ่อแม่พี่น้อง ต้องทยอยไม่ว่าจะโอ้มีกุลสตรีอยู่ท่านหนึ่งคือเป็นพยาบาลนะ คุณพยาบาลคนสวยขอหมูกระทะมาตั้งแต่ติดตามผมแรกๆยังไม่ได้จัดให้เลยนะก็รอหน่อยนะพ่อแม่พี่น้องหูเยอะมากเลยอ่ะลุยกันเลยดีกว่าเนาะกะเพราหมูสับ 1.8 กิโลแล้วกันเนาะ พริกนี่โหทั้งพริกสดพริกแห้งนี่เป็น100 เม็ดเลยนะพ่อแม่พี่น้อง ขออนุญาตกินเลยนะครับ หอมพริกแห้ง กรอบๆนี่จานไข่อ่อนครับผม ช้อนนี่เป็นช้อนตักน้ำซุปนะครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใช้ช้อนปกติเนี่ย ผมว่าน่าจะโอ้ ครึ่งชั่วโมงแล้วน่าจะกินเสร็จ มาช่วยกันลุ้นนะครับ ว่าผมจะกินหมดไหม ขอโทษครับ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เกือบ2 โลครับพ่อแม่พี่น้อง หอมพริกแห้ง จุใจเลย หอมพริกแห้งมาก ถ้ากินไม่หมดอย่าว่ากันเด้อพ่อแม่พี่น้อง โหมันเยอะนะ เต็มถาด นั่นเอียด ถึงครึ่งทางแล้ว ต้องผัดแบบอร่อยอร่อยหอมหอม มะเขือเทศนี่อร่อยนะ เขือเทศลูกเล็ก หอมๆเลย น้ำมันเยิ้ม แหนมเมื่อวานที่ผมทอดอ่ะใช้น้ำมันมะพร้าวนะพ่อแม่พี่น้อง น้ำมันธรรมชาติ เวลาผัดเป็นกิโลกิโล น้ำมันหมูสับ แซ่บของแท้ พริกประมาณ100เม็ดแต่ เผ็ดกำลังดีพ่อแม่พี่น้อง คือ ด้วยปริมาณกะเพรา มันปริมาณเยอะเนาะ ทำให้ผมว่าพอดีไม่เผ็ด ใส่พริกสดไป30 เม็ดครับ พริกแห้งเยอะเหมือนกันพริกแห้ง ไม่ค่อยหนักท้องเท่าไหร่แต่มัน เราสามารถกินได้เรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องไม่เหมือนข้าวเหนียว โอ้ยข้าวเหนียวนี่4ห่อนี่ 4-5 ห่อนี่ อู้แน่นตึบเลยนะพ่อแม่พี่น้อง เริ่มเคลียร์แล้วเริ่มเคลียร์แล้ว มันชอบมาเผ็ดตอนท้ายๆเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้อง คือสังเกต ได้เลยว่า คือเวลาเราใส่พริกไป ต้มซ่าก็จะกินด้วยนะ เพราะว่า คือมันได้อรรถรสกะเพราอะกะเพราพริกแห้ง คือเวลาเรากินกะเพราแล้วมีพริกแห้งไปด้วย คือผมว่ามันได้อรรถรสเนาะ แล้วก็ ข้อเสียมันก็นี่แหละ <coughs> มันจะเผ็ดตามหลังขอโทษครับพ่อแม่พี่น้อง เครื่อง ขึ้นจมูก เผ็ด กำลังดี โอ้ไม่หมดแล้วเนี่ย ถ้าเป็นช่องสายกินจุผมว่าเขากินได้สบาย ดูเขากินกันเนี่ย8 โลก็มี7 โลก็มี อย่างต้มซ่า 1.8 โลนี่ก็โอ้โห อิ่มแน่นอ่ะ ท้ายๆเหลือแต่พริก เริ่มมาแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เน้นๆนะ พริกแห้งจะร้อนตรงขอบปาก ขอโทษครับ อู้ เผ็ดตอนท้ายๆนี่แหละครับผม โอ้ อิ่มแล้วก็ นี่แหละช่วงท้ายผมกินไปด้วยแล้วก็กินน้ำไปด้วยเพราะว่า อยากจะจิบน้ำไปด้วยเพราะว่าถ้าไม่จิบน้ำมันก็เผ็ดเนาะแล้วอีกอย่างนึงก็ มันก็เหมือนฝืดๆคอเนาะเพราะว่าช่วงท้ายมันก็โหเยอะเนาะเพราะไม่น้อง เต็มถาดอะ 1.8 โลนะผมว่าเนาะ รวมน้ำผักอะสลัดแตงไทยอ่อนนี่หนักเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคผม สำหรับเมนูนี้ก็ อร่อยครับผมกะเพราพริกแห้งเนาะใส่พริกสด30เม็ดแล้วก็พริกแห้งรุ่น 6-70 ประมาณ100กว่าเม็ดนึงกว่าๆหน่อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็อร่อยมาก ก็อยากจะแนะนำพ่อแม่พี่น้องเนาะ คือเป็นบางครั้ง ผมมาทานโชว์นี่ก็ต้องทานเยอะอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ ไม่ควรลอกเลียนแบบเนาะก็กินแบบปกติพอดีพอดีเนาะ หาข้าวหาปลามานั่งกินกับต้มซ่านะคือได้ความได้อรรถรสได้ความอร่อยแค่นี้ก็โอเคแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เนาะอร่อยอร่อยนั่งกินอร่อยอร่อยไปด้วยกันแต่ไม่จำเป็นต้องกินเยอะตามแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สำหรับคนที่ จะลดน้ำหนักก็ เหมือนเดิมฮะลดของทอดของมันเนาะพยายามทานน้อย กว่าพลังงานที่เราใช้เนาะ คือเราใช้ 1,500 ก็ทานสักประมาณ 1,200 เนี่ยรับรองว่าน้ำหนักลดแน่นอนครับโอเคครับผม โหคลิปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วพ่อแม่เนาะก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ต้อมซ่าด้วยนะครับผมคลิปนี้ต้อมซ่าพากินโชว์ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ